ภารกิจตอนเช้าของแม่เอ้นะคะ ก็คือตื่นเช้ามาเนี่ยเตรียมอาหารเช้าให้ทุกคนในบ้านนะคะ แล้วก็ทำข้าวกล่องให้น้องมานะไปโรงเรียนค่ะ วันนี้แม่เอ้ก็มีกิจกรรมพิเศษก็คือไปดูการเรียนการสอนของลูกค่ะเพิ่งเสร็จตอนนี้เวลา 9:50 น.ค่ะ และวันนี้แม่เอ้ก็มีนัดกับช่างแอร์ค่ะ เนื่องจากแอร์ห้องนอนแม่เอ้เสียนะคะ แม่เอ้ก็เลยต้องซื้อใหม่ค่ะ ไปซื้อใหม่ที่โยโดบาชิคาเมล่านะคะ ก็วันนี้จะมาติดตั้งเลยค่ะ ซื้อเมื่อวานก็มาติดตั้งตอนนี้วันนี้นะคะ นัดช่างไว้ 10:30 ค่ะ ตอนนี้ 9:50 น.แม่เอลังเลระหว่างจะไปจ่ายตลาดก็คงไม่ทันแล้ว ต้องรีบกลับบ้านค่ะ ตอนนี้ข้าวเช้าแม่เอก็ยังไม่ได้ทานนะคะ ภารกิจแม่บ้านนี่ยุ่งจริงๆค่ะ บ้านแล้วนะคะ ตอนนี้แม่เอเข้าบ้านแล้ว มาให้ดูสภาพเลยนะคะ ครัวแม่เอจะเป็นอย่างนี้ ข้าวก็หุงไว้นะคะ เดี๋ยวจะตักใส่กล่องเก็บแช่ตู้เย็นเนาะ อันนี้สภาพครัวหลังทำโอเบนโต แม่ไม่ได้เก็บกระทะค่ะ เดี๋ยวเอาไปแช่น้ำนะ อันนี้ก็เป็นกะละมังนะคะ แบบเก็บพับได้นะคะ แม่เอซื้อมา 500 เยนค่ะ นี่นะคะ ส้มน้องมานะเอาไปแค่นี้ นี่รอยกาแฟแม่เอ แม่บ้านนะคะ ต้องกินถ้วยใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ถ้วยสวยๆเล็กๆก็มีนะคะ แต่แม่เอก็ไม่ใช้ค่ะ เดี๋ยวชงอีกสักแก้วนึงค่ะ เอาให้ตาสว่างกันไปเลยเนาะ เดี๋ยวจะทำเก็บครัวนะคะ รอช่างมาติดแอร์ก่อนเนาะ แล้วก็ทำกิจกรรมปกติ คือวันจันทร์นี่เป็นอะไรที่งานเข้ามากเลยค่ะ เพราะว่าเด็กๆอยู่บ้านเนาะ รื้อบ้านเล่นของเล่นนะคะ แล้วก็เก็บบ้างไม่เก็บบ้างนะคะ แม่เอก็ต้องเก็บบ้านค่ะ ตอนนี้แม่เอก็ทานข้าวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวช่างจะมาติดแอร์ตอน 4 โมงครึ่งค่ะ ทำเวลานิดนึง ชงกาแฟแก้วโตๆนะคะ เพราะว่าวันนี้แม่จะใช้พลังงานเยอะค่ะ จะรีบทานชาบูค่ะ ชาบูชาบูยามเช้านะคะ แม่ทานกาแฟใส่นมนะคะ ไม่ใช่อะไรค่ะ เพราะว่าทานขมไม่เก่งค่ะ จริงๆอยากทานกาแฟดำนะคะ เพื่อสุขภาพค่ะ แต่แม่ขอเนาะ ไม่ไหวจริงๆค่ะ เป็นคนกินขมไม่เก่งนะคะ ทานข้าวแป๊บเดี๋ยวช่างจะมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ เมื่อคืนนะ เหลือแม่เอทานนะคะ ส่วนเด็กๆ นี่ทานอาหารเช้าอีกแบบนะคะ น้ำจิ้มอันนี้แม่เอชอบมาก ทานก่อนนะคะ หน้ามืดไหม เนี่ยค่ะ สภาพแม่จริงๆเลยนะคะ เก่งสุดก็เขียนคิ้วค่ะเช้านี้ เพราะว่ายุ่งมากๆเลยค่ะ แม่ต้องรีบทานละ ระหว่างทานนี่แม่ก็เอา iPad ขึ้นมาเนาะ iPad mini iPad คู่ใจของแม่เอนะ ลังเลมากเลยระหว่างจะเข้า Clubhouse หรือจะเปิด YouTube ถ้าเข้า Clubhouse นี่ยาวมากเลยค่ะ แม่เอขอเปิด YouTube ดูผลงานของเพื่อนๆดีกว่าเนาะ เพื่อนๆก็อย่าลืมดูช่องแม่เอนะ นี่ช่องแม่เอ maeaeey osaka ค่ะ นี่นะ ตอนนี้มี 619 Subscribe แล้ว เป็นกำลังใจให้แม่เอด้วยนะคะ แม่เอก็พยายามทำคลิปเนาะ อยากให้เพื่อนๆถูกใจในผลงานของตัวเองนะคะ เชียร์กันด้วยค่ะ อยากมีผู้ติดตามคุณสมบัติผ่านนะคะ คือ 1,000 คนแล้วก็ 4,000 ชั่วโมงนะคะ จำนวนชั่วโมงในการรับชมอะค่ะ เป็นกำลังใจแม่เอด้วยนะ ไม่รู้จะผ่านเมื่อไหร่ แต่ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ตอนนี้กินข้าวแล้วก็ทำหน้าที่ของแม่บ้านญี่ปุ่นก่อนนะคะ นี่ค่ะ มีอะไรก็ทานค่ะ มนุษย์แม่ค่ะ ส่วนลูกนะคะทำสดใหม่ยามเช้าค่ะ สามีก็เช่นกันค่ะ ทำซุปมิโซะทุกเช้านะคะ แต่เช้านี้บอกตรงๆว่าถ่ายทำไม่ทันจริงๆค่ะ เพราะว่าถ้ามัวแต่ถ่ายทำนะ แม่ต้องตื่นเช้าแล้วทีนี้ร่างกายไม่ไหวค่ะ วันอาทิตย์คือน็อกมากเลยนะคะ เพราะว่าเด็กๆปล่อยพลังงานใส่แม่มากเลยค่ะ แม่ก็สลบสิคะ โอเคค่ะ รีบทานก่อนนะ เดี๋ยวช่างมา แขกมาบ้านใส่ นี่ค่ะแอร์ตัวใหม่ที่ซื้อมา เดี๋ยวตอนนี้ช่างเขาจะถอดตัวเก่าก่อนนะคะ แม่เอซื้อของชาร์ปค่ะรอบนี้ แม่เอนะคะ จะหุงข้าวใส่กล่องเป็นอย่างเงี้ยทำมานานจนเป็นนิสัยเป็น10 ปีแล้วค่ะ เป็น10 ปีมากกว่า10 ปีสิ เพราะว่าแต่งงานนานกว่านั้นนะคะ เพราะสามีเนี่ยแหละเป็นคนสอนให้ทำค่ะ บางคนเขาจะใส่ข้าวใส่แรปใช่ไหม แม่เอดูแล้วมันเปลืองค่ะ มันเปลืองนะคะ แต่มันอาจจะทำให้ช่วยเรื่องประหยัดพื้นที่ก็จริงนะคะ แต่ว่าแม่เอใช้กล่องข้าวดีกว่าค่ะ กล่องข้าวที่แบบว่าสามารถเอาไปอุ่นในไมโครเวฟได้อะค่ะ ใส่แล้วก็วางไว้ให้แห้งนะคะ ไม่ใช่วางไว้ให้แห้งสิ วางให้เย็นค่ะ ให้เย็นก่อนแล้วค่อยเอาเข้าตู้เย็นค่ะ เพราะว่าถ้าเอาเข้าตอนร้อนๆก็ไม่ดีนะ ตู้เย็นก็จะเสียเนาะ นี่แหละค่ะ ชีวิตประจำวันที่แม่เอทำนะคะ คลิปนี้จะเป็นอะไรที่ธรรมชาติมากค่ะ ว่าส่วนใหญ่ก็จะมีแต่เพื่อนๆเราอะนะดู ก็รู้จักกันพอสมควรระยะหนึ่งนะคะ แม่เอก็เป็นแม่บ้านญี่ปุ่นธรรมดานี่แหละค่ะ ไม่ได้พิเศษใส่ไข่อะไรเลยค่ะ เลี้ยงลูกดูแลบ้านนะคะ ทำงานบ้านนะคะ งานบ้านนี่ก็แม่บ้านญี่ปุ่นเขาก็ถือว่าเป็นงานชนิดหนึ่งนะ เป็นงานเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าจะงานที่จะ นับนี่ก็คือจะต้องมีผลตอบแทนเป็นเงินนะคะแม่เอได้ผลตอบแทนมากกว่าเงินค่ะ ก็คือความรักความห่วงใยนะคะ เราก็ให้ความรักกับทุกคนในบ้าน ทุกคนเขาก็ รักแล้วก็ซาบซึ้งกับสิ่งที่เราทำให้เขาค่ะ อย่างลูกแม่เอนะทำเบนโตะให้ลูกก็กล่าวขอบคุณนะคะ สามีก็กล่าวขอบคุณทุกครั้งที่ทำอาหารทำนู่นทำนี่ให้เขาค่ะ เขารับรู้ถึงสิ่งที่เราทำให้นะคะ เพราะฉะนั้นแม่เอก็ถือว่าเนี่ยก็เป็นงานของแม่เอนะ วางไว้นะคะ นี่มันจะมีร่องๆนะคะ แม่เอก็ อากาศระบายนะคะร่อง เนี่ยค่ะ สิ่งที่รอคอยแม่เออยู่นะคะ จานกองโตค่ะ ตอนเช้าเนี่ย อันนี้คือ แม่เอชงชาให้สามีนะคะ แล้วก็ เขาก็ดื่มชานะคะ ก็เหลืออย่างนี้แม่เอล้างทุกวันค่ะ ก็จะแยกฟองน้ำนะคะ อันนี้ก็ ใช้ล้างแก้วล้างจานเอ้ยล้างแก้ว ล้างกานะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องดื่มก็กลัวจะ เหม็นคาวนะคะ อันนี้ก็เป็นล้างจานค่ะ ของหนักหม้อกระทะนะคะ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ แยกนะ ฟองน้ำถ้าไม่แยกนะ มันจะมีกลิ่นนะคะ อันนี้น้ำยาล้างจานแม่ก็นี่ ซื้อมาจากร้าน100 เยนค่ะ ก็เทใส่ กระป๋องนะคะ กระป๋อง นะ เรามาล้างจานกันค่ะ แช่หม้อข้าวแป๊บนึง น้ำล้างแก้วจะใช้น้ำใหม่นะคะ แม่กลัวกลิ่นคาวค่ะ ส่วนน้ำล้างจานถึงจะใช้ น้ำในกะละมังค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนเช้าเนี่ยทอดไข่นะ มันจะติดอย่างเงี้ยค่ะ ต้องแช่ไม่แช่ไม่ได้นะคะ เหตุผลที่ต้องเอากะละมังแช่ไว้ตลอด แม่เอสอนลูกกับสามีนะคะ ว่าถ้าทานเสร็จให้เก็บจานมาแช่ในกะละมังนะคะ เพราะว่าเป็นความกรุณาต่อคนล้างค่ะ งั้นมันจะล้างยากมาก ถ้าไม่เอามาแช่นะ อันนี้ไงซื้อจากร้าน100 เยนค่ะ แม่เอใช้เจียวไข่ตีไข่ทำไข่ม้วนให้ลูกไปโรงเรียนอันนี้ละค่ะ มีคนถามทำไมนิยมใช้จังเพราะมันมีที่จับหยิบจับสะดวกนะเห็นไหมเนี่ยหยิบจับสะดวก นะ การใช้ชีวิตนะคะมันจะต้อง จัดบ้านหรือทำอะไรนะคะเราจะต้องอำนวยความสะดวกนะคะ เวลาเป็นของมีค่านะคะอะไรเร็วได้ก็เร็วนะ ผักไป จัดบ้านก็จัดตามนิสัยนี่แหละค่ะ จัดตามนิสัยตามการใช้ชีวิตนะ ชีวิตเรานะไม่ใช่ชีวิตคนอื่นโดเดสกะมา อุด้งฮายายนะ ที่ตัดอุด้งนะคะของน้องมานะ หยิบจับอุด้งนะคะ ลูกชอบมากซื้อจากร้าน100 เยนค่ะ สามีเดินมามองนะคะแม่เอคุยกับใครแม่เอคุยกับเพื่อนๆใน YouTube ค่ะล้างจานไปด้วยคุยไปด้วยเนาะความสามารถเนาะ ไม่แปลกหรอก คุยคนเดียวเนาะ บางทีมันก็ต้องมีเวลาคุยกับตัวเองบ้างแหละ อยู่ที่จะออกเสียงหรือไม่ออกเสียง หุงข้าวนะคะอย่าลืมเอามาล้างนะตรงเนี้ย เดี๋ยวจะหุงข้าวรอบหน้ามันจะบูดนะคะ ต้องแกะออกมาฝาหม้อข้าวนะล้างหมดนะ เมื่อกี้นะคะสามีแม่เอเขามายืนข้างๆเขางงนะแม่เอคุยกับใครแม่เอก็เปิดกล้องนะคะแล้วก็คุยบอกคุยกับเพื่อนไงคุยกับเพื่อนของฉัน เพื่อนชาว YouTube เนาะ คุยกับตัวเองคุยกับเพื่อนก็ไม่เห็นแปลกเลย เพราะเราเป็นชาว YouTube วันนี้แม่เอทำคอนเทนต์ที่สบายๆนะคะ ก็คือนี่แหละ ชีวิตจริงของผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเมียญี่ปุ่นเนาะเป็นแม่บ้านนะคะ ใช้ชีวิตแบบคล้ายๆนะคะแต่ละคนนะคะก็แบบว่า ส่วนมากก็ใช้ชีวิตคล้ายๆกันนะคะแต่ไม่มีชีวิตใครที่เหมือนกันหรอกค่ะมันก็ต้องมีความแตกต่างเนาะเพราะว่าแต่ละคนนะมันจะเหมือนกันเป๊ะได้ยังไงเอาว่าแค่คล้ายก็พอค่ะ เป็นแม่ก็เป็นแม่คล้ายกันเหมือนกันนะคะแต่ว่าการเลี้ยงลูกแต่ละบ้านหรือการใช้ชีวิตการอะไรเงี้ยมันจะต้องมีอะไรที่ว่ายูนิคนะคะเป็นตัวของตัวเองนะคะแตกต่างกันนะคะเราก็ไม่เหมือนเขาเขาก็ไม่เหมือนเราหรอกเนาะ แล้วเราจะไปเป็นเขาก็ไม่ได้เนาะถ้าเราไปเป็นเขาแล้วใครจะมาเป็นเรา แม่เอก็คุยไปเรื่อยค่ะอันนี้นะคะกะละมังเนี่ยแม่เอซื้อมา500 เยนนะคะจริงๆเนี่ยล้างแล้วเวลาเก็บนะเดี๋ยวจะพับให้ดูพับได้ อย่างเงี้ย พับได้นะคะ แล้วตรงเนี้ย ก็จะเป็นเขียงนะ ไว้หั่นผักหั่นอะไรนะคะ อันนี้คือเราสามารถ จะเอาไปแคมป์ก็ได้นะ ไปปิกนิกไปอะไรก็ได้นะคะ แต่แม่เอเอามาใช้ในบ้านนี่แหละค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ 500 เยนค่ะ แม่เอซื้อมา ก็100กว่าบาทบ้านเรานะ เกือบ200 บาทได้ เนี่ยค่ะ จริงๆเนี่ยควรพับเก็บตอนมันแห้งนะคะ แม่เออยากโชว์เพื่อนๆเฉยๆเนี่ยล้างจานเสร็จแม่เอก็อย่างเงี้ย มาให้ลูกนะคะ ล้างจานเวลาขัดอ่างก็จะเก็บค่ะ ล้างน้ำเปล่าแล้วจะไปดูช่างทำแอร์นะคะ ล้างเสร็จแล้วก็มาล้างฟองน้ำกันค่ะ ใช้งานเสร็จนะคะ ก็จะบีบ ล้างฟองน้ำแล้วก็จะบีบน้ำยานะคะ อย่างนี้นะคะ ทิ้งไว้ค่ะ แม่เอล้างฟองน้ำนะ บีบไว้นะคะ แล้วก็จะทิ้งน้ำยาติดไว้นิดนึงอย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ล้างฟองน้ำนะคะ ทิ้งน้ำยาไว้อย่างนี้สักพักนึงค่ะ หวังว่าน้ำยาจะทำความสะอาดไปในตัวค่ะ เช็ดครัวค่ะ อีกรอบนึง เช็ดคราบน้ำนะคะคราบสกปรกนะคะ บริเวณรอบอ่างเนาะ ต้องหมั่นเช็ดนะคะ ไม่งั้นมันจะเป็นคราบค่ะ กระมังแม่ก็คว่ำไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมีมื้อกลางวันนี่ค่ะ วันนี้สามี ทำงานที่บ้านค่ะ ต้องเตรียมมื้อกลางวันอีกแล้ว นะคะ แต่แม่เอตื่นเต้นค่ะ จะไปดูแอร์ใหม่ในห้องนอนสักหน่อยค่ะ ดีนะเสียเครื่องเล็กนะคะ ตัวเล็กนะคะ ถ้าเสียตัวใหญ่นี้ค่าใช้จ่ายก็คงจะบานน่าดูเลยค่ะ วันนี้อุปกรณ์ไฟฟ้าก็มีหลายอย่างหลายแบบนะคะ แม่เอก็เลือกแบบที่ อยากได้ค่ะ ก็คือ ดูดกลิ่นนะคะเฮียโบชิเนาะห้องจะได้ไม่มีกลิ่น แล้วก็เสียงเงียบนะ
小銭ある。
ทำความสะอาด
小銭。90円ある。
90円はいちょっと待ってねตอนนี้แอร์ก็ติดเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่เอไปดูแป๊บนึงค่ะ นี่แอร์ตัวใหม่ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่เอก็จะมาทำความสะอาดค่ะ ความสะอาดบริเวณหน้าต่างกระจกนะคะ ก็นะไหนๆก็ติดแอร์แล้วก็ถือเป็นโอกาสทำความสะอาดในการเปลี่ยนฤดูกาลค่ะ ก่อนที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ก็มาเช็ดหน้าต่างขอบหน้าต่างแล้วก็ทำความสะอาดห้องนอนไปเลยค่ะ แม่เอจะใช้น้ำยาตัวนี้นะคะ คือคาบิค่ะ ก็มีแบบว่าคราบเหมือนอะไรล่ะ ภาษาไทยเรียกอะไรอะเชื้อราหรือเปล่าค่ะ แบบว่าหน้าหนาวเนาะ อากาศมันก็จะชื้นค่ะ อากาศจะชื้นแล้วก็ทำให้ห้องแบบว่ามีคราบต่างๆอะค่ะ เราต้องทำความสะอาดครั้งใหญ่ค่ะ เพราะว่าตอนหน้าหนาวแม่เอ๊ก็หนาวเนาะ ไม่ค่อยออกไปเช็ดหน้าต่างข้างนอกเท่าไหร่ค่ะ แต่ถ้าหน้าร้อนนี่ก็จะทำบ่อยค่ะ นี่มีอะไรจะอวดแป๊บนึง อันนี้นะคะนี่ก็แม่เอซื้อแอร์ของชาร์ปค่ะ แม่เอซื้อแอร์ของชาร์ปนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าเดี๋ยวนี้นะคะ ก็จะมีส่วนมากเนาะ จะให้เราแบบว่าสามารถสะดวกสบายใช้ Wi-Fi สามารถใช้คำสั่งผ่านมือถือได้ค่ะ โดยการที่เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ จริงๆเครื่องฟอกอากาศแม่เอก็ใช้ได้นะ เครื่องซักผ้าก็ใช้แอปพลิเคชันนะคะ แต่ตอนนี้จริงๆในการใช้งานชีวิตจริงของแม่เอเนี่ย ไม่ได้ใช้ผ่านแอปเลยค่ะ ใช้รีโมทก็พอแล้วค่ะ เพราะว่าเมมเต็มค่ะ มือถือแม่เอเมมเต็มมากนะคะ เพราะว่าชีวิตแม่บ้านเนี่ย นอกจากจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆที่เราใช้เล่นโซเชียลเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ ช้อปปิ้งก็ต้องใช้ค่ะ บันทึกการใช้บัตรเครดิตเอ่ย บันทึกการ point สะสมแต้มในการซื้อสินค้านะคะ แล้วก็อะไรอะส่วนลดต่างๆ คูปองต่างๆนะคะ อะไรที่แบบว่าสามารถจะทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายช้อปปิ้งได้ในราคาย่อมเยานี้ก็แม่เอจะเลือกจะดาวน์โหลดนะคะ อย่างไปแมคโดนัลล์นี่ก็ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพื่อเป็นสมาชิกนะคะ ก็จะได้ราคาสมาชิกอย่างเงี้ยค่ะ แอปพลิเคชันในชีวิตประจำวันเต็มไปหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเครื่องใช้ไฟฟ้าถึงแม้จะบอกว่าใช้ระบบ Wi-Fi ได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้นะคะ รอบนี้แม่เอขอ bye ค่ะ ไม่ดาวน์โหลดค่ะ แอปเต็มเครื่องแม่เอหมดแล้วค่ะ แค่รูปลูกก็เต็มแล้วเนาะมนุษย์แม่ไหนจะถ่ายคลิปตามวิถียูทูบเบอร์แล้ว วันนี้แม่เอก็ใช้มือถือล้วนๆในการทำคลิปค่ะ เพราะว่าถ้าใช้กล้องนี้ก็ต้องใช้เวลาดาวน์โหลดนะคะ อยากอัพคลิปเร็วๆให้เพื่อนๆชมค่ะ แม่เอขอตัวเช็ดกระจกก่อนนะคะ วันนี้เราก็ทดลองแอร์ใหม่ เราก็จะเปิดทั้งวันค่ะ ก็ลองเปิดนะคะ เปิดยันคืนนี้เลยค่ะ เพราะว่า ห้องแม่เอเนี่ยตอนนี้เป็นเสื่อทาทามินะ ก็คือ จะทำให้แบบว่าอะไรอะ เหมือนจะตากเสื่อค่ะ ตากเสื่อไปด้วยเนาะ เนี่ยห้องมันก็ย้อนแสงนะ เดี๋ยวแม่เอเอาให้ดู เนี่ยค่ะ ห้องนอนแม่เอจะเป็นเสื่อทาทามินะคะ ก็รื้อที่นอนนะคะ แอร์เสียก็ไปนอน living room ค่ะ ไปนอนห้องนั่งเล่นนะคะ ไปนอนห้องเด็กๆค่ะ ไป playroom ค่ะ ก็ย้ายขนที่นอนไปแล้วแม่เอก็จะขอทำความสะอาดครั้งใหญ่นะคะ เนี่ยคราบสกปรกนะ ออกไปเช็ดกระจกนะคะ สามีกลัวแม่เอเป็นอะไรนะคะ เพราะว่าคิดว่าฉีดน้ำยาแล้วจะปิดประตูนะคะ กลัวจะแบบว่าอันตรายต่อร่างกายค่ะ แม่เอก็ใส่แมสนะคะ นี่เปิดมุ้งลวดไว้ค่ะ ให้อากาศได้ระบายค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ ผัดหมี่โคราชค่ะ วันนี้นะคะ อาหารกลางวันแม่เอก็ประมาณนี้ค่ะ
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen, because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me.